ก็ต่อจากนี้ไปคณะสงฆ์วัดโปรดเกศ อเมริกา ก็ขอเชิญญาติโยมทุกท่าน ได้ร่วมกันนั่งสมาธิเจริญภาวนา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับชาวตุรกีและก็ประเทศใกล้เคียง ในโอกาสที่ได้เกิดโศกนาฏกรรม แผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่อย่างที่เราได้รับทราบไปแล้ว การสูญเสียชีวิตนะในครั้งนี้ก็เรียกว่า เป็นการสูญเสียชีวิตแบบปัจจุบันทันด่วน ไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัว ทางศาสนาพุทธเราเรียกว่าอุปฆาตกกรรม หรือว่าอุปเฉทกกรรม กรรมเข้ามาบีบคั้นเบียดเบียน เข้ามาตัดรอน ก็เรียกว่าเป็นภัยธรรมชาตินะที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว เปิดอินเทอร์เน็ตมาทีไรก็เห็นญาติโยมสภาพที่ตึกล้มแล้วล้มอีก โค่นแล้วโค่นอีก อย่างที่เราได้เห็น อันนี้ทางคณะสงฆ์ของวัดโปรดเกศเราก็เลยได้เจริญบทอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ พร้อมกับการระลึกนึกถึงสภาพเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในครั้งนี้ไปด้วย เพื่อเราจะได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้วายชนม์ ก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจของเราชาวพุทธ ก็เราก็ไม่เลือกว่าจะเป็นชนชาติใดศาสนาใด เราก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทุกวันนี้ก็เป็นโลกแห่งเทคโนโลยีไร้พรมแดน ใครเป็นอะไรที่ไหนเราก็เห็นกัน ญาติโยมที่อยู่ประเทศไทยก็คงกำลังตื่นนอน ก็พอดีกำลังจิตใจกำลังสงบ เราก็นั่งสมาธิต่อ การตายนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ตายรูปแบบใดก็เป็นการเสียชีวิต การพลัดพราก พระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่า เสียชีวิตเพราะการพลัดพราก หรือว่าทุกข์เพราะเกิดความพลัดพรากกัน เป็นกรรมอย่างหนึ่ง เป็นมรณกรรม หรือว่าเป็นอาสัญญกรรม ว่าความตายไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาย ไม่สามารถจะหลีกลี่หนีความตายไปได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาย อยู่บนอากาศ นั่งเครื่องบินไปก็มีเหตุทำให้เสียชีวิตได้พร้อมๆ กันเหมือนกัน อย่างที่เราได้รับทราบกันที่ประเทศเนปาล รู้สึกระยะหลังรู้สึกว่าความตายมันจะเป็นสัจธรรมที่มาเตือนเรา เราเรียกว่า เป็นความจริงของชีวิต เกิดแก่เจ็บตาย เรียกว่าเป็น เห็นเทวทูตนะ เทวทูตมาเตือน ในรูปแบบของความตาย พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่า นะ อันตริกเข นะ สมุททมัชเช นะ ปัพพตานัง วิวรัง ภวิสสะ วิชเตโส ชยติปเทโส ยัตระทิตัง นะ ปสหายะ มรณกรรมมาก็ได้นะ ไม่ว่าเราจะหลบลี้หนีไปอยู่บนอากาศก็ตาม จะหลบหนีไปอยู่ในถ้ำในเหวก็ตาม จะหลบลี้หนีไปอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรก็ตาม สถานที่ที่จะห้ามความตายเป็นอันไม่มี ชาวตุรกีก็ถือว่าเป็นตัวอย่าง อุทาหรณ์ เป็นตัวอย่างคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างชัดเจน ว่าหนีไม่พ้นนะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน โศกนาฏกรรมเครื่องบินตกก็เหมือนกัน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสักขีกะเหตุการณ์ที่มาเป็นพยานให้เรายืนยันคำสอนพระพุทธเจ้า นั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ให้ทำก็คือ การบำเพ็ญบุญเป็นกุศล ทุกวันทุกวัน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะได้เผชิญกับกรรมเหล่านี้ช่วงไหนเวลาใด พระเจ้าพระองค์เคยตรัสว่า อภิธเรถะ กัลยาเณ ปาปาจิตตัง นิวารเย ทันดังหิ กระโต ปุญญัง ปาปัสสมิง ระมะเต มุนุ ก็คือให้รีบทำบุญทำกุศล ถ้าทำบุญช้า มันก็จิตใจก็จะคลายจากการทำบุญ เพื่อสั่งสมบุญสั่งสมกุศล ทีละเล็กละน้อย ให้บุญกุศลคุณงามความดีมันมีพลังขับเคลื่อนชีวิตไป ถ้าพอจะพ้นกรรมเล็กๆน้อยๆไปได้ก็พ้นได้ แต่ถ้าเป็นกรรมใหญ่เราก็หนีไม่ได้ แต่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ทรงให้ประมาทในเรื่องทำบุญทำกุศล ก็เป็นธรรมะหลังทำวัตร ธรรมะปกิณกะจากคณะสงฆ์วัดโปรดเกศ ก็คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้ว ต่อไปขอเชิญญาติโยมร่วมกันแผ่เมตตา และก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้วายชนม์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้
มีความทุกข์กาย
ทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษา
ตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถึงภัย
ขอให้
พ้นจากภัย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถึงโศก ขอให้พ้นจากโศกทุกตนทุกคนเทอญ